คุณหมอหลาย ๆ ท่านทั้งคุณหมอยง หรือว่าแม้แต่คุณหมอในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านบอกว่า ไม่ได้แปลว่าพอมันกลายพันธุ์แล้ววัคซีนที่เราใช้จะป้องกันไม่ได้เลยมันป้องกันได้ค่ะ
อืม
แต่ประสิทธิภาพของมันจากที่เคยได้ 90 อาจจะลดลงไป 70-80 แต่มีคนไปบอกว่าโอ๊ยมันป้องกันไม่ได้หรอก
ใครอ่ะ
คุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมค่ะ
อ๋อนี่
เป็นสสเชียงใหม่แล้วก็เป็นคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย ดูจากตำแหน่งแล้วเนี่ยไม่ได้มีนายแพทย์นำหน้า
ฮะ
ไม่ได้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคุณหมอใดๆทั้งสิ้นและทำงานด้านเศรษฐกิจด้วย
คณะทำงาน ด้านเศรษฐกิจคือท่านก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะเรื่องโอไมครอนเนี่ยนะคือเข้าใจแหละว่ามันก็เป็นประเด็นอยู่เนี่ยนะว่านักการเมืองเขาก็ต้องพูดบ้างด้วยความเป็นห่วงอันนี้มองในแง่ดีนะด้วยความเป็นห่วงประเทศชาติและประชาชน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคุณจักรพลเนี่ยนะครับสสเชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทยเนี่ยพูดถึงเรื่องของการระบาดของโอไมครอนเนี่ยนะครับโดยบอกว่า อยากให้นายกรัฐมนตรีได้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขและระบบเศรษฐกิจของไทยอย่างรุนแรงได้จากการให้สัมภาษณ์ของนายกและทีมงาน ยังฟังเหมือนสับสน หลายครั้งที่ต่างกันกับสถานการณ์และข่าวสารในต่างประเทศจึงอยากให้พลเอกประยุทธ์ได้ตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะการเปลี่ยนแปลงอาจจะรวดเร็วอยากให้เฝ้าระวังและได้ข้อมูลที่แน่ชัดก่อนค่อยแถลงเพื่อป้องกันความสับสนที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกทั้ง เตรียมพร้อมหากจำเป็นต้องสั่งวัคซีนชนิดใหม่เพื่อป้องกันไวรัสสายพันธุ์โอไมครอน จากข้อมูลล่าสุดบริษัท ผลิตวัคซีนโมเดอร์นาเชื่อว่าจะสามารถผลิตวัคซีนป้องกันไวรัสโควิดสายพันธุ์โอไมครอนได้แต่ก็อยากให้คนทั่วไปได้ฉีดวัคซีนเข็มที่3เป็นโมเดอร์นาก่อนเพราะเชื่อว่า น่าจะป้องกันไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนได้ไม่มากก็น้อยอีกทั้งโนวาแวคก็กำลังค้นคว้าวัคซีนใหม่เพื่อป้องกันไวรัสโควิดสายพันธุ์โอไมครอนนี้เช่นกันนะครับคือประเด็นของคุณจักรพลเนี่ยหนึ่ง ตำหนิโจมตี พลเอกประยุทธ์ว่า พูดสับสนไปมา
อืม
นะแล้วทำไม พูดไม่เหมือนต่างประเทศเขาเลย
อืมอื
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้พลเอกประยุทธ์ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์และทีมงานก่อนจะให้ข่าว
ม อื
นะ
ม
สอง เชื่อว่า โมเดอร์นาเนี่ยนะวัคซีนยี่ห้อโมเดอร์นาเนี่ยจะสามารถที่จะ ผลิตวัคซีนป้องกันสายพันธุ์โอไมครอนได้นะแล้วก็อยากจะให้คนเนี่ยฉีด booster dose เข็มที่3เป็นโมเดอร์นาเพราะเชื่อว่านะ
อืม
คือเต็มไปด้วยความเชื่อว่า
ค่ะ
ผิดกับที่เมื่อกี้คุณนันทิยาอ่าน ข้อมูลจากนายแพทย์ยง อันนั้นคือเป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ของคุณจักรพลเนี่ยเป็นความเชื่อ
ค่ะ
นะ
คุณหมอยงท่านเป็นนักวิจัยท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านยังไม่ confirm ท่านยังไม่ฟันธงเลยนะคะว่า ไฮบริดที่เป็นวัคซีนไฮบริดเนี่ยมันจะสามารถป้องกันได้แบบ 100% และท่านไม่มีคำว่าเชื่อว่าและท่านก็ตั้งข้อสมมติฐานแล้วบอกว่าเอาละเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะมีการศึกษาเพิ่มเติมว่ามันจะเป็นยังไงแม้แต่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโอไมครอนเองท่านก็พูดมาตลอดว่าเรายังมีข้อมูลที่น้อยยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าตกลงแล้วมันมีความรุนแรงมากกว่าน้อยกว่าอะไรอย่างไรบ้าง
ครับ ฮะ อืม
แต่คุณจักรพลเนี่ย อาจจะกำลังสับสนนะคะประเด็นแรกที่บอกว่าเชื่อว่าโมเดอร์นาจะสามารถผลิตวัคซีนที่จะป้องกันสายพันธุ์โอไมครอนได้อันนี้ถูก
อืม
เพราะว่านี่คืออนาคตไงคะ
ครับ
อนาคตบริษัทโมเดอร์นาไฟเซอร์แอสตราเซเนกาหรือแม้แต่ซีโนแวคก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาจะพัฒนาวัคซีนของเขาเพื่อจะต่อสู้กับการกลายพันธุ์ของไวรัสได้
ไม่เฉพาะโมเดอร์นา
ไม่ใช่เฉพาะโมเดอร์นาค่ะทุกยี่ห้อที่เห็นความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ยนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาวัคซีนเนี่ยก็จะต้องผลิตตัวนี้เพราะฉะนั้นโมเดอร์นาก็เช่นเดียวกันเขาก็เชื่อว่าเขาจะผลิตได้แต่การที่คุณบอกว่าเลยอยากให้คนทั่วไปได้ฉีดโมเดอร์นาเพื่อที่จะได้ป้องกันโอไมครอนเพราะเชื่อว่าน่าจะป้องกันโอไมครอนได้เนี่ยอันนี้ดิฉันว่าเป็นการสรุปที่เร็วเกินไป
แล้วอันตรายด้วย
ค่ะ
อันตรายยังไง ก็ตอนนี้ที่มาทวงเงินค่าจองโมเดอร์นากันเนี่ยก็เพราะฐานข้อมูลแบบนี้แหละคุณนันทิยาการให้ข้อมูลแบบนี้ว่าไอ้วัคซีนยี่ห้อนั้นไม่ดีวัคซีนนี้ดีเลิศประเสริฐศรี
อืม
นะคนน่ะทุกคนก็ห่วงตัวเองถูกไหมล่ะก็อยากจะได้ของดีๆอันนี้ไปว่าคนจองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าคนที่ปั่นกระแสแบบนี้แหละ คนจะต้องรับผิดชอบอะไร
อืม
นะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะหนึ่ง โมเดอร์นาก็มา
ค่ะ
ไฟเซอร์ก็มา
ค่ะ
อะไรต่างๆวันนี้คุณจักรพลเนี่ยพยายามจะสร้างประเด็นว่า ต้องฉีดเข็ม3เป็นโมเดอร์นาให้กับประชาชนเพราะเชื่อว่าจะป้องกันไมครอนได้คำถามคือว่าคุณมี ข้อสมมติฐานทางการแพทย์อะไร คุณจักรพลเป็นแพทย์เหรอที่จะไประบุว่า เข็ม3ควรจะเป็นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เพราะมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น
คุณก็ใช้ความเชื่อทั้งนั้นแหละค่ะ